โอไฮโอโกไซมัส
โอไฮโอโกไซมัส
อ่ะโอ
โอไฮโอโกไซมัส
เก่งมากค่ะ พานุรัตน์นะจ๊ะ เป็นวันนี้ จะเป็นการปูพื้นฐานใหม่นะคะสำหรับบางคนที่เคยเรียนมาแล้วเรื่องตัวอักษรนะ บางคนที่ยังไม่เคยเซนเซก็จะเริ่มใหม่หมดเลยนะจ๊ะ เพื่อความเข้าใจ ปกติแล้วในการเรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเรื่องตัวอักษรเนี่ยเป็นอะไรที่มันสำคัญนะคะ เพราะถ้าถ้าเกิดว่านักเรียนไม่ได้ตัวอักษรเลย มันจะไม่รู้เรื่องเลย ดูมาดู อักษรภาษาญี่ปุ่นนะคะ อักษรภาษาญี่ปุ่นที่นักเรียนรู้จักกันเลยอะที่เรียนมาคือตัวอักษรอะไร
ฮิรางานะ
อ่าฮิรางานะเก่งมากค่ะศศิการ อ่ะแล้วตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นมีทั้งหมดกี่ประเภท ประเภทคะ
สองหรือเปล่าครับ
สามประเภทจ้าพีรพัฒน์พี่ อ่ะดูนะ อักษรภาษาญี่ปุ่นมีทั้งหมดสามประเภทมีอะไรบ้างอ่ะมาดู แรก ประเภทของตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นหนึ่งนะคือตัวอักษรฮิรางานะ ฮิรางานะคือที่นักเรียนเรียนมาตั้งแต่แบบ อนุบาลเริ่มเรียนมาแล้วเริ่มเริ่มรู้จักแล้วอ่ะมาประถมเงี้ยอ่ะเริ่มเรียนเริ่มมีตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นมาปนแล้ว เขาเรียกตัวอักษรฮิรางานะ และ ประเภทที่สองค่ะอักษรคาตาคานะ อักษรคาตาคานะนะคะ คือ คืออักษร เนี้ย ตาคานะ แม้ฮิรางานะมันจะเป็นตัวเขียนอย่างนี้คาตาคานะจะเป็นตัวเหลี่ยมๆอย่างนี้ ประเภทที่สาม ประเภทที่สามคือ คันจิคันจิจะคล้ายๆภาษาจีนเลย จะคล้ายๆภาษาจีนเลยนะคะ อ่ะแล้วอันที่สี่ที่อันสีแดงๆเนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ยนะคะ คือตัวโรมันจิตัวโรมันจิเนี่ยจะไม่ใช่ประเภทของตัวอักษรนะ เป็นคำอ่าน เป็นคำอ่านของภาษาญี่ปุ่นอ่ะดู อ่ะตัวอักษรฮิรางานะ ฮิรางานะมาดูนะคะอันแรก อ่ะเขาบอกว่าตัวอักษรฮิรางานะมีทั้งหมดสี่สิบหกตัวนะคะเป็นตัวอักษรที่ใช้ในการเขียนภาษาญี่ปุ่นทั่วไป ก่อนเรียนภาษาญี่ปุ่นใดๆก็ควรจำตัวอักษร กันให้ได้ก่อนนะคะโดยเริ่มเรียนจากฮิรางานะเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นฮิรางานะสำคัญที่สุดนะคะ ต่อมา ตัวอักษรคาตาคานะ อ่าตัวอักษรคาตาคานะ อ่ามาดู ตัวอักษรคาตาคานะคือมีทั้งหมด สี่สิบหก ตัวเท่ากันกับฮิรางานะ อ่านก็อ่านเหมือนกัน แต่แค่เขียนไม่เหมือนกันนะ อ่าใช้ในการเขียนเอ่อทับศัพท์จากภาษาต่างประเทศ อย่างเช่นชื่อเราหรือชื่อที่มันมาจากภาษาต่างประเทศนะคะ เช่นช็อกโกแลตอย่างเงี้ย อ่าเลมอนอย่างเงี้ยอ่ะก็ใช้ตัวเนี้ย ตัวคาตาคานะ นะคะ ต่อมา ตัวอักษรคันจิ คันจินะคะอ่ะดู ตัวอักษรคันจินะคะ เป็นตัวอักษรที่เขียนเหมือนในภาษาจีน แต่จะออกเสียงต่างกัน โดยทั่วไปแล้วก็คือคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่น จะเขียนเป็นคันจิ แต่บางคำก็ไม่มีก็จะใช้ฮิรางานะตามปกตินะคะ แต่ก็มีบางคำศัพท์ที่เขียนผสมกันระหว่างฮิรางานะกับคันจิ นะคะ ต่อมา ต่อมา อ่ะ ตัวโรมันจิ อันนี้ที่เซนเซเอามาคือจะอธิบายเพิ่ม เผื่อเพื่อนที่ยังไม่เรียนจะได้รู้ว่า เฮ้ย ตัวโรมันจิเนี่ยมันคืออะไร เวลาเซนเซพูดจะได้รู้นะ อ่ะ ตัวโรมันจิก็คือเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ ที่ใช้แทนการอ่านตัวภาษาญี่ปุ่น มีหลักเกณฑ์ มีหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนก็คือ บางทีอ่ะ คน คนอย่างเราไทยใช่ไหม ไปฝึกอ่านภาษาญี่ปุ่น เราก็ต้องอ่านจากคันจิ คล้ายๆ เอ้ย อ่านจากโรมันจิ คล้ายๆ เอ่อ คาราโอเกะ เออ คล้ายๆตัวคาราโอเกะ คือมันคือตัวสีเนี่ย ที่เซนเซ สี่เหลี่ยมไว้ให้เนี่ย อ่ะ ตัวเนี้ย ข้างล่างคือคำอ่าน นะจ๊ะ ต่อมา นี่ ตัวอักษรฮิรางานะ อ่ะ มี ส่วนใหญ่ภาษาญี่ปุ่นเวลาเราเขียนเนี้ย คนญี่ปุ่นจะเขียนจากข้างหลังมาข้างหน้า เขียนจากข้างหลังมาข้างหน้า คนไทยจะเขียนจากข้างหน้าไปข้างหลังใช่ไหม ญี่ปุ่นจะเขียนจากข้างหลังมาข้างหน้า เพราะฉะนั้นในเนี้ยตารางอักษรเนี้ยมันเป็นตารางที่ คนญี่ปุ่นเขาใช้ดูกันแบบใช้สอนเด็กอะไรตอนเรียนอย่างเงี้ย อ่ะ เขาก็เลยเรียงจากวรรคแรก วรรคแรกก็เลยต้องอยู่ทางนี้ ไล่ไปจนถึงวรรคสุดท้าย นะคะ ไล่ไปทั้งหมดมี สี่สิบหก ตัวก็จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ ต่อมาดูแต่ละวรรค วรรคอะ วรรคอะนะคะ เซนเซเรียกเป็นวรรคอะนะ เพราะว่ามันแบ่งเป็นวรรควรรควรรคอะก็จะมีเสียงอะ อี อุ เอ โอ เสียงนี้ ออกเสียงอะ นะคะอะ อันนี้ อี อีนะ อันนี้ อุ อันนี้ เอ อันนี้ โอ นะคะ ดูตามใบ ดูตามใบที่คุณเซให้ไปใบงานมีนะคะวรรคคุณเซให้เป็นวรรคมาเลยอะ อี อู เอ โอ จำให้ได้ ถ้าใครอยากจำได้ฝึกเขียน วรรคนะ วรรคนะ ตัวแรก ตัวแรกอ่านว่าอะไร ง่ายๆเลย
นะ
อ่ะ ตัวที่สอง
นิ
นี้
นิ
ตัวที่สาม
นุ
นุ
อ่ะ ตัวที่สี่
เนะ
เนะ
ตัวสุดท้าย
โนะ
โนะ
อ่า โนะ ค่ะ ต่อมาวรรคฮะ ตัวแรกออกเสียง
ฮะ
ฮะ
อ่าอ่านมาต่อมาค่ะ
ฮิ
ฮิ
ตัวนี้ล่ะ
ฟุ
สุ
เออ ออกเสียงฟุนะคะ ฟุ อ่ะ ตัวต่อมา
ฮิ
เฮ
ตัวนี้
โฮ
โฮ อ่า เก่งมาก ต่อมาวรรคมะ วรรคมะ ตัวแรก
มะ
มะ
อืม ตัวที่สอง
มิ
มิ
อ่ะ ตัวที่สาม
โม
มุ
มุ ตัวที่สี่
มอ
เม
เอา
ที่ห้า
โม
โม อ่า ค่ะ เซนเซก็จะมีภาพช่วยจำ ภาพช่วยจำในที่นี้เผื่อเผื่อนักเรียนอาจจะไปใช้ เอาไปใช้ได้บ้างนะคะ อ่าดู
นะ
นะ นะอะไร
นะ
หน้ามันคือหน้า
เออ นะ
หน้า
คือหน้า หน้า
หน้าหน้า
นะคะ
หน้าคนหน้าคน
เออ นะ คือหน้าเลย อ่ะ ต่อมา
นิ
นี่
นิยาย
ยาย
อ่านี้นิยายนะคะ
นิยายนิยายนิยาย
ก็คือตัว
ของโปรดเลยเนี่ยของโปรด
อืม อ่ะ ต่อมา อันนี้
หนู
นุ
หนู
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 คือ
หนู
ก็คือหนู
หนู
คือหนู อ่า อ่ะ ต่อมาค่ะ อันนี้อะไร
เนะ
คือ
เน
นะ นี่
เออ นี่คือเนนนะคะ เนเนน
เนน
เนน
อ่ะ ต่อมา เขียนก่อน อ่ะ ต่อมา
โนะ
นกคือ
นก
ก็คือนก
เออนกคือนก
นก
นกสีน้ำเงิน
อ่าต่อมาหน้านี้เซนเซให้ทำเซนเซให้ทำเดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกันนะคะพร้อมๆกันอ่ะดูอันแรกตัวอะกับตัวอีตัวอะกับตัวอีอะกับอีนักเรียนดูยังไงนักเรียนดูในไหนนักเรียนให้มาดูตรงนี้ค่ะนี่เลยวรรคตรงนี้เลยค่ะเอาวรรคตรงนี้เห็นไหมเซนเซมีคำให้ข้างบนเห็นไหมตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวโรมันจิให้อยู่ข้างบนเห็นไหมลูก
ครับ
อ่าเห็นครับ
เห็นครับ
หนูเออหนูดูตัวข้างบนนะคะดูตัวข้างบนเสร็จแล้วหนูมาดูในใบนี้เซนเซมีคำมาให้เห็นไหมตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยเห็นปะอ่ะดูดูจากตรงนั้นแล้วมาเขียนอ่ะเราจะมาดูที่การเขียนนะไหนๆก็ไหนๆแล้วเราจะอ่ะวิธีการเขียนภาษาญี่ปุ่นเพื่อเพื่อนักเรียนที่มาเข้าใหม่แล้วก็เชื่อว่านักเรียนหลายคนน่ะที่เรียนมายังเขียนไม่ถูกต้องอ่ะอันแรกอันนี้ตัวอะไรคะ
เห็นครับ
อะ
อ่าตัวอะตัวอะเขียนยังไงมาดูวิธีการเขียนนะลากเส้นแรกปึ๊บลากลงมาแล้วก็ม้วนอ่ะต่อมาตัวนี้ตัวตัวอะไร
ตัวเอ
เอ
เอ
เอกค่ะอ่ะถูกมากอ่ะดูวิธีการเขียนเริ่มจากข้างบนลากอ่ะนี่คือตัวเอกวิธีการเขียนนะ
เอะครับ
มันคือตัว H มีหัวครับ
ถูกต้องอ่ะถ้าใครฝึกจำอย่างนั้นก็จะได้จำตัวอักษรได้ง่ายขึ้นนะคะอ่ะต่อมาตัว
ตัวโอ
โอ
โอ
โอนะโอนะอ่ะดูวิธีการเขียนเริ่มจากขีดลากลงมาม้วนลงมาปุ๊บแล้วก็มีขีดข้างๆนี่คือตัวโอตัวโอนะต่อมาอ่ะตัวตัวอะไรตัวนี้
ตัวคะ
นะค่ะ
ตัวคะเก่งมากค่ะดู
ตัวกะ
ดูนะคะปึ๊บลากลงมาแล้วก็ปึ๊บนี่คือการเขียนตัวคะต่อมาเดี๋ยวเรามาดูหน้าแบบฝึกหัดกันเหมือนเดิมอ่ะเห็นไหมอ่ะพอพอเขียนได้ไหมในแบบฝึกหัดนี้
ได้ครับ ผมเสร็จแล้ว
ได้ครับ
ได้นะหุยใครเสร็จแล้วเก่งมากเลยอ่ะแล้วถ้าเซนเซให้เป็นอย่างเงี้ยเราเขียนได้ไหมมีตัวอะไรบ้าง
ยากครับกว่าจะทำได้
ไม่ครับ
ได้ครับ ไปลองฝึกดู ภาษาเซนเซให้ไปแล้วดูนักเรียนยังไงอย่างเงี้ยสะ อ่ะอีตัวหนึ่งแล้วก็ฟุ อย่างเงี้ย ฟุ
ซะอิฟุ
เออโบ คุอ่ะ โอ บะ เค อย่างนี้ อ่ะต่อมาบู
ดุทะ
อะ อ่ะต่อมา
เคโคเทโค
เพโคเพโค นี่ก็นักเรียนก็ลองไปดูในตารางเซนเซให้ไปแล้วอ่ะพิ ค่ะพิ
คะคิขะ
ค่ะ อืมอันนี้ โท
โทโมดะชิจิ
นะ ชิอ่า ต่อมา
ยะซะอิ
เออยะสะอีอ่าเก่งมากเลยลูกอันนี้อะไรคะ
ยะซะอิ คาระอิ
เออคาราอิอ่าลองไปฝึกดู เสร็จแล้วก่อนหมดชั่วโมงมีเกมมาจ้า มาแล้ว เดี๋ยว
เย่
เกมลิงก์อยู่ใน Google Classroom เซนเซใส่ไว้ให้แล้วนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวเซนเซแชร์หน้าจอก่อน
เซพาเล่นหน่อยดีครับเหลือเก้านาที
อ่ะแน่นอนพาเล่นอยู่แล้ว แล้วก็ใครที่ล้มสถิติเซนเซได้นะคะ มีรางวัลให้ด้วย อ่า อ่ามาดูมาดูเกม เกมนะจ๊ะนี่นี่คือลิงก์อยู่ใน Google Classroom Google Classroom เซนเซมีอยู่สองเกมเพราะว่าตัวอักษรมันเยอะเนาะ เกมแรก เกมแรกคือ วรรคอะถึงโทอะถึงโทอันนี้นะถึงอึ้นมาลองดูกัน ปัง อ่าดูนะดูในใบงานอ่าเร็วๆห้านาทีเริ่มตัวแรก
ครับ ตัวแรก ตัวอะไรฮะ
ยี่สิบสามครับยี่สิบสามยี่สิบสาม
อ่ะยี่สิบสาม ใช่หรอ
ครูบอกหน่อยดีครับว่ามันคือตัวอะไร ผมมองไม่เห็น
อันนี้คือตัวนุค่ะนุนุ
โน
ยู
สามหรือเปล่าคะ
โนอยู่ สามครับสาม
ฮะ
สามค่ะ
อ่า โวโวโว
โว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 
สุดท้ายยี่สิบหกหรือเปล่าคะยี่สิบหก
โวอยู่ตัวที่
ยี่สิบหก
เย้
ใช่เหรอ โว
ห้าสิบหกเจ็ดแปดเก้า
ตัวที่เท่าไหร่
เดี๋ยวว่า
อะไรนะฮะโล
ยี่สิบห้าหรือเปล่าคะ
โลอยู่ตัวที่สิบสามสิบสาม
ตัวที่ยี่สิบห้า ตัวโว W O
ตัวยี่สิบห้า
อ่ะ
ห้ายี่สิบห้า
เนเนนเนเนนตัวไหนคะเนเนน
เนะเนะเนะ
ครับ
เนะอยู่ตัวที่สี่ฮะ
สี่
อ่ะเร็ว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 อื้นอื้นตัวไหน
ยี่สิบหกค่ะยี่สิบหก
หกยี่หก
ตายแล้วสุดท้ายยี่สิบหก
เร็วฟุฟุอยู่ไหนแล้วฟุฟุ
ฟุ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 
เร็ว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 
ฟุ ตายแล้วตายแล้ว
ฟุอยู่ไหน
ฟุ
แปดแปด
อยู่ไหน
ฟุ
แปด
ตัวละ
ฟุอยู่ตัวที่แปดครับ
อ่ะลิอยู่ไหนลิอยู่ไหน
เก้า
ยี่สิบค่ะยี่สิบ
อ่ะยี่สิบไปอ่ะเละเละเละอยู่ไหนเละอยู่ไหน
ตาย
เก้าครับ
เก้า
สอง
เก้าครับเก้า
ยี่สิบสองยี่สิบสองลูกเอาใช่ไหมเอาไปยี่สิบ
เก้า
ท้ายเก้าเลย
สอง
ตัวสุดท้ายเก้าครับ
เอาไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
เก้าเก้า
โอ้ย เป็นไงล่ะถูกหมดด้วย
เย้
แสดงว่าเราประสบความสำเร็จในในของอันที่สองเพราะฉะนั้นอันแรกนักเรียนลองไปทำเซนเซจะใส่ เอ็ม หนึ่ง ไปนะจ๊ะ เอ็ม หนึ่ง ของมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งไปอ่ะ Enter ปึ๊บ อ่ะให้อันดับหนึ่งเลยใครมาแทนใส่ชื่อตัวเองไปนะ
หายใจไม่ทันเลยครับ
<laughs> ลองทำดูเซนเซให้กำหนดเวลาให้แค่ห้านาทีลูก นับถอยหลังนะคะอ่ะหูยนักเรียนอย่าลืมไปทำแบบทดสอบแบบทดสอบอยู่ใน Google Classroom เดี๋ยวเซนเซส่งลิงก์ให้แล้วกันในแชทนะคะ
ผมได้เก้าครับครู
อ่าเดี๋ยวดูดู ใครทำแล้ว
จะไปลองทำแล้วนะ
นี่ไงนี่ไงเนี่ยจักรพงศ์ลูกไปทำมาใหม่ จักรพงศ์ไปทำมาใหม่ เซนเซใส่ถูกแล้วลูกจ๋าหนูดูดีๆจ้ะลูก จ๋า โอริมาอ่ะบอกขอบคุณเร็ว
ありがとうございます。
อาริกาโตโกไซมัส
อ่าโกไซมา
ありがとうございます。
มาตะไรชูนะจ๊ะ
เซนเซ อาริกาโตโกไซมัส
ไอ